ในเช้าวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ยัง ไม่สามารถยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ ยี่สิบห้าเลยเนาะก็โดนแบบว่าโดนเทลงมาเลยแต่เช้าเลย ตอนนี้ขอ sideway ออกข้างนะครับ อย่าหลุดโซน สองหมื่นหกพันสามร้อย แล้วกันเนาะเออก็ขอให้มันเป็นลักษณะ sideway ออกด้านข้างไป หรือว่าอาจจะมีไส้ลงมา retest แล้วก็กลับปิดตัวขึ้นไปนะ ก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับในส่วน BTC วันนี้นะ แต่ตอนนี้ day คาดว่าจะปิดประมาณนี้แหละเนาะอืม นอกจากใกล้ปิดปุ๊บมีแท่งมหัศจรรย์ปิดขึ้นมาเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้เนี่ยอืมมันก็จะ ทะลุขึ้นไปต่อได้นะครับเนาะแต่ตอนเนี้ยมันพยายามประคองอยู่เหนือ สองหมื่นหกพันสามร้อย นะครับนะซึ่งขอให้มัน sideway ลักษณะออกข้างนี้ไปเนาะเออถ้าไม่หลุดลงมาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test โซน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ ซึ่งจะเป็นโซนนี่เลยเส้นแนวกดตรงเนี้ย ก็หากขึ้นไปทะลุยืนได้เนี่ยมันจะเป็นการปรับตัวขึ้นนะครับในในส่วนของ BTC นะ เพราะว่าตอนนี้ week ผมก็ยังมองเป็นในรูปแบบของ Cup and Handle นะ ตอนนี้ทำ hair เรียบร้อยแล้วก็ อ่ะตอนนี้ทำหูถ้วยแล้ว แล้วก็กำลังจะเหมือนปรับตัวขึ้นไป ถ้าเบรกได้ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ได้น่าจะบินนะ ในส่วน เอ้ย ในส่วน BTC นะ นี่ตรงนี้ครับแนวเบรกพอดีเลย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ยืนได้ปุ๊บบินเลยนะ อ่า ก็มีโอกาสขึ้นไป test โซน สามหมื่นนะ ถ้าถ้าเบรกทะลุได้นะครับเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ยังดูดีอยู่ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่าเส้น สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ไปแล้วเนี่ย จะไม่สวยแล้วครับ เอ้ย สองหมื่นสี่พันสองร้อย เนาะ เป็นแนวที่ไม่สวยเท่าไหร่ถ้าหลุดลงมา โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้ลุ้นปรับตัวขึ้นไปได้แล้วกัน ในส่วน BTC เนาะ โอเค อ่าเดี๋ยวมาดู Ether ต่อนะครับ Ethereum ก็ลงมา test อีกแล้วครับ แนวรับที่เนี่ย ผมถึงบอกว่าอ่าถ้าหลุดพันเจ็ดก็ต้องหนีนะ ในส่วนของ Ether นะ ตอนนี้ปิดค่อนข้างสวยอยู่นะ อ่า ตอนนี้ลงมาเคลียร์ไส้เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาแท่งคู่นะครับ แดงแล้วก็เขียวอีกตัวหนึ่งก็ อาจเป็นสัญญาณได้นะ เออ น่าสนใจนะตัวนี้อีเทอร์ตอนนี้นะครับ ดู อาร์ เอส ไอ สักเล็กน้อยนะ อ่า อาร์ เอส ไอ ยังไม่มี Divergence นะตอนนี้ อืม โอเค ตอนนี้แต่แท่งสี่ชั่วโมงดูไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ยังไม่ปิดหลุดนะ ก็รอลุ้นแล้วกันเนาะว่า day จะเป็นยังไงนะ day ก็ยังยืนอยู่ได้นะครับนะโซนพันเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ ยืนอยู่เหนือได้ก็ แต่สี่ชั่วโมงดูไม่ค่อยสวยแล้วกันนะ แต่ถ้าเรามองอย่างเงี้ย เออ ตรงนี้มัน sideway ออกข้างนะ ลักษณะ sideway ออกด้านข้าง อืม คล้ายๆ invert เหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นไหม ลงมาตรงนี้ ตรงนี้ก็กำลังทำโค้งๆนิดนึงคล้ายๆ invert head เหมือนกันนะ เออ แต่แท่งนี้ไม่รู้ว่าจะปิดหลุดได้หรือเปล่า ถ้ายืนอยู่เหนือแถวนี้ได้พันเจ็ดสองศูนย์พันเจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ย ยืนอยู่เหนือนี้ได้ก็น่าลุ้นอยู่นะ ในส่วนอีเทอร์เนาะ อ่า โอเคสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ก็เป็นมุมมองแนวทางเนาะ อ่า หากหลุดนี้ก็หนี หากเบรกตรงนี้อาจจะ follow ได้นะพันเจ็ดห้าสิบนะครับห้าสิบหกสิบตรงนี้ แล้วก็ไป test อีกทีที่พันแปดนะพันแปดตรงนี้ ยืนพันแปดได้ก็บินเช่นกันนะครับ ไป test พันเก้าต่อไปนะ ในส่วน Ethereum สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรีบนะไปทำธุระ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดี